Ignite Show Hatyai University Ignite Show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  Hatyai University.
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิวัฒน์ จันทร์กิ่งทองนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับ ช่วงนี้มาพบกับการตลาดแบบสร้างสรรค์นะครับ ถ้าพูดถึงการตลาดเนี่ยความหมายก็คือการทำให้สินค้าหรือบริการเนี่ยขายได้ ถ้าพูดถึงการสร้างสรรค์เป็นการทำสิ่งแปลกใหม่ที่มีคุณค่า การตลาดแบบสร้างสรรค์ก็คือการทำสิ่งแปลกใหม่ที่มีคุณค่า เพื่อทำให้สินค้าหรือบริการขายได้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ วัตถุประสงค์ของการตลาดแบบสร้างสรรค์นะครับ เพื่อให้เกิดนะครับรู้จักสนใจนะครับ และก็เกิดการซื้อขายนั่นเองนะครับ เราลองมาดูว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ หลักในการทำการตลาดสร้างสรรค์นะครับ อันที่หนึ่งต้องทราบถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครอยู่ที่ไหนผู้หญิงผู้ชายนะครับ คนรวยคนจนและเขาอยู่ที่ไหนนะครับ อันที่สองนะครับก็ต้องเลือกสื่อนะครับที่เหมาะสมนะแล้วก็สื่อนั้นเนี่ยต้องมีความโดดเด่นนะแหวกแนวและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจะต้องคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับ เรามาดูการตลาดแบบสร้างสรรค์นะครับ ในทีละช็อตแล้วกันนะครับ เห็นอันนี้อาจจะงงๆนึกว่าอะไรนี่คือกระจกนิรภัยของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นกระจกนิรภัยที่กันกระสุนเขาไปติดอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับ มีเงินอยู่ข้างในก็คือ สาม ล้านดอลลาร์ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็คือ เก้าสิบ ล้านบาท เขาบอกว่าใครทำแตกเอาเงินไปเลยนะครับ ลองมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ไอ้ดำไอ้มืดนะ คนโอ้โหอยากได้เงินก็ไปเตะไปต่อยไปทุบอะไรต่างๆนะ ก็ไม่แตกนะ เหตุการณ์นี้ทำให้หนังสือพิมพ์นิตยสารโทรทัศน์วิทยุลงสื่อโฆษณาเยอะแยะมากมายทำให้กระจกนิรภัยของ สาม เอ็น ดังไปเลย โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะ คุ้มมากๆนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ อันนี้เห็นปุ๊บ เอ๊ะ อันนี้คือ ป้ายโฆษณาอันนี้คือป้ายเดียวนะครับผมเอามาโชว์เป็นสี่ป้ายป้ายนี้คือป้ายโฆษณายาย้อมผมนะยาย้อมผมเนี่ยก็คือมีหลายสีซึ่งป้ายเนี้ยจะ เปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลานะผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นภาพที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือช่วงประมาณห้าโมงเย็นภาพที่สองประมาณหกโมงเย็น หนึ่งทุ่มสองทุ่มและช่วงเวลาอื่นๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะตามช่วงเวลานะครับเป็นอะไรที่สร้างสรรค์และดึงดูดความสนใจแก่ผู้คนจำนวนมากนะครับมาดูต่อไปนะครับอันนี้เป็นของแมคโดนัลล์นะครับก็มาดัดแปลงเป็นนาฬิกาทรายนะครับเป็นการแนะนำเมนูอาหารเราจะเห็นว่ามีเมนูอาหารมากมายนะครับโดยถ้าดูแล้วเนี่ยเขาจะมีการแนะนำโดยใช้ แสงอาทิตย์นะส่องไปยัง ตัวตรงนี้นะถ้าเป็นถ้าเงาอยู่ที่จุดไหนนั่นก็หมายความว่าช่วงเวลาเนี้ย เลือกทานอันเนี้ยอร่อยเหมาะสมนะก็เลยเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ทำให้คน เลือกทานแมคโดนัลล์มากขึ้นนะครับมาดูต่อไปนะครับอันนี้คือเป็นสเปรย์ ระงับกลิ่นกายของชายนะซึ่งเน้นความเซ็กซี่ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเขาเอา หนังสือพิมพ์นะครับก็ไปติดตามหอพักนักศึกษาหญิงนะครับเพื่อสื่อให้เห็นว่าถ้าใช้สเปรย์ของแอคเนี่ยนะสาวๆตรึมนะดูทุกวันจะมีสาวๆทุกวันเลยนะอันนี้ก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็น มีดโกนนะอันนี้ไม่ต้องเห็นอะไรนะครับ ดูคนนี้ครับเดินมองเลยอะไรเนี่ยนี่อะไรนะนั่นก็คือแสดงถึงความคมของมีดโกนนกบินผ่านตกมาตายเลยนะนี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะคมแน่นอนนะครับมาดูต่อไปนะครับอันนี้นะก็คือโรงเรียนสอนดนตรีนะครับโรงเรียนสอนดนตรีนี้เนี่ยก็ใช้การโฆษณาโปรโมทโรงเรียนของตัวเองโดยใช้สายไฟฟ้าห้าเส้นแล้วก็ร้อยเรียงด้วยตัวโน้ตนะตัวโน้ตต่างๆร้อยเรียงเป็นการโปรโมทนะครับซึ่งก็ดูสร้างสรรค์นะครับตามถนนหนทางเราจะเห็นนะครับมีการโปรโมทด้วยตรงนี้นะถ้าเป็นบ้านเราในคงทำไม่ได้นะแต่มีบางบางสินค้าบางตัวบอกทำได้นะ รีจอยบอกว่าทำได้นะเขาก็เลยมาเน้นว่าบ้านเราสายไฟฟ้านะพันกันเยอะแยะถ้าใช้รีจอยนะเปรียบไปถึงเส้นเส้นผมนะใช้รีจอยแล้วผมจะไม่พันติดกันนะครับ มาดูต่อไปนะครับ อย่างอย่างในต่างประเทศเนี่ยในห้างสรรพสินค้าเราจะเห็น ขนมปังเยอะแยะเรียงรายกันมากมายเลยเอ๊ะจะไปร้านไหนดีอ่ะนะมันมันก็เหมือนเหมือนกันแล้วร้านไหนอ่ะรสชาติก็ใกล้เคียงกันนะการจะทำการตลาดแบบสร้างสรรค์ต้องให้แตกต่างนะครับก็มีร้านหนึ่งก็ใช้ความสร้างสรรค์แบบแตกต่างนะครับ มาดูต่อไปนะครับอันนี้เป็นการโฆษณาเปรียบเทียบซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็ไม่นิยมนะเพราะว่าอาจจะมองว่าผิดจรรยาบรรณของนักการตลาดหรือว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ต่างประเทศเขานิยมกันมากการโฆษณาเปรียบเทียบเนี่ยโดยเฉพาะกับคู่แข่งนี่เรามามองของการโฆษณาของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาเป็นคู่แข่งกับจากัว เขาโฆษณาว่าเมื่อเขาเจอกับจากัวมาปะทะกันเลยจากัวสัญลักษณ์ก็คือเสือนะครับ เสือหลบ นะแม้เสือยังหลบเลยถ้าเจอ บี เอ็ม นะเขาหมายถึงเขาแน่กว่านะครับมาดู FedEx FedEx ก็คือเป็นบริษัทที่ขนส่งระดับโลก FedEx เนี่ยมีคู่แข่งก็คือ ดี เอช แอล นะครับเขาก็เลยติดที่รถเขาเลยว่า ดี เอช แอล เนี่ยยังไงไงเขาก็นำ ดี เอช แอล ครึ่งช่วงตัวนะนะยังไงก็เขาก็นำนะสู้เขาไม่ได้นะของต่างประเทศ นะอันนี้เราลองมาดู ระดับโค้กกับเป๊ปซี่บ้างนี่เป็นการโฆษณาของเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่โฆษณามีคำ ข้อความเล็กๆนะครับผมจะอ่านให้ฟังก็คือ We wish you a scary Halloween ซึ่งถ้าแปลความหมายให้เข้าใจก็คือว่า เป๊ปซี่บอกว่าถ้า เป๊ปซี่เนี่ยต้องกลายเป็นโค้กเนี่ยมันน่า ต้องสยองแน่เลยเพราะเขาเปรียบผ้าคลุมนี้ก็คือเป็นผ้าคลุมผีแบบเดคูล่าอะไรเงี้ยเขาเปรียบผ้าคลุมนี้นะหลังจากนั้นโค้กเห็นตรงนี้เกิดความรู้สึกไม่ได้แล้วนะมาทำอย่างนี้ได้ไงแต่โค้กก็ใจเย็นๆนะโค้กก็คิดแก้เผ็ดเป๊ปซี่โค้กใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป๊ปซี่เลยแต่เปลี่ยนแค่ข้อความนะครับก็คือ everybody wants to be a hero นะครับแปลความหมายก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยอยากจะมีความต้องการที่จะเป็นฮีโร่ นะครับซึ่ง เปรียบเสื้อคลุมนี้ก็คือเสื้อคลุมของฮีโร่นะครับเป๊ปซี่ก็อยากจะเป็นฮีโร่อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แก้แก้เผ็ดกันนะครับมาดูต่อไปนะครับเอาดูของไทยกันบ้างของไทยนะเบียร์สิงห์นะบอกว่ามีคนพยายามซ่า แบบโซดาสิงห์แต่ไม่สำเร็จนะเบียร์สิงห์เขาเน้นว่าเขานี่ซ่าสุดๆแล้วนะนะหลังจากนั้นพอเขาออกตรงนี้ไปนะครับ นะช้างก็ไม่ยอมนะช้างก็บอกว่าโซดาช้างก็ซ่าคราวหน้าอย่าคิดไปเองแน่ก็ไม่ยอมตรงนี้ยอมกันไม่ได้นะของแบบนี้นะครับมาดูต่อไปนะครับอันนี้ สุดท้ายนะครับ เป็น Hooters Bar เป็นอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา Hooters Bar เนี่ยเป็นคล้ายๆในบ้านเราก็คือ cocktail lounge ในบ้านเรานั่นเองนะมีสาวๆก็นั่ง drink ดังมากในอเมริกามีหลายสาขาในหลายรัฐเลยนะครับ คนนิยมมากนะโดยเฉพาะ พวกคนมีตังอะไรต่างๆทำให้เจ้าของ Hooters Bar เนี่ยร่ำรวยพอเขาเกิดร่ำรวยเขาเกิดความคิดว่าเอ้ยเขาน่าจะขยายธุรกิจนะครับเขาก็เลยมาเปิดเป็น Hooters Air สายการบินนะครับสายการบินจะสังเกตว่ามีสาวๆสวยๆนะแล้วก็นุ่งสั้นๆนะดูให้ชัดนะครับนี่นะถ้าเราเห็นจากคนนี้นะกินน้ำแทบจะปากทะลักเลยนะโอ้ย Hooters Air นะรู้อย่างนี้มาเปิดที่เมืองไทยนะโอ้ยอยากนั่งอยากนั่งนะแต่แต่หารู้ไหม หารู้ไหม เจ๊งไปแล้วครับ บริษัท Hooters Air เจ๊งไปแล้วเริ่มงงสิไอ้ทำไมเจ๊งอ่ะไอ้ยาว่าจะนั่งซะหน่อยผมสมนุบนะครับว่าอาจารย์ผมเป็นอาจารย์วิวัฒน์สมมุติว่าเกิด Hooters Air มามาอยู่ในเมืองไทยนะครับบินจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพแล้วผมไปนั่ง Hooters Air ก่อนจะนั่งเครื่องบินจะมีคำประกาศคำหนึ่งบอกว่า ผู้โดยสารทุกท่านที่จะเดินทางไปกรุงเทพด้วยสายการบินฮูเตอร์แอร์ให้เดินมาที่ประตูทางออกหมายเลขสอง หลังจากนั้นผมก็ลุกขึ้นเดินไปนะเด็กนักศึกษาถ้าเกิดเห็นก็คงตกใจเอ้าอาจารย์วิวัฒน์ เอ้าแกไปกันเนอะไอ้ดูแกธรรมะธรรมโมถ้าแกอุบัติใจได้กันนะ เสียเลยนะความดีที่ผมสะสมมาเป็นสิบปีผมเสียเลยนะถึงอยากจะไปแค่ไหนเราก็ไม่กล้าไปนั่นคือทำให้ธุรกิจนี้ต้องล่มสลายไปนะครับการตลาดแบบสร้างสรรค์ก็คือการทำสิ่งที่ดีให้มันเพิ่มขึ้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าของธุรกิจ ยั่งยืนอย่างถาวร สวัสดีครับ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show Ignite Show Ignite Show.